ก็ได้เรียนรู้เนาะได้รู้ว่ามันต้องได้ผสมพันธุ์ต้องได้มาเฮ็ดเทื่อละดอกเทื่อละดอกแบบนี้ก็รู้สึกว่าอ่าการที่จะได้หมากเล่นหน่วยหนึ่งนี่นะมันจะต้องใช้ความอดทนจะต้องใช้เวลาเวลาเนาะต้องแบบ นี่ๆทุกคนเกสรทางกลางมันเห็นบ่นี่
ครับ
ตัวนี้
ถ้ามันขายเป็นกิโล สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ หลังจากที่พี่น้องครับได้เบิ่งคลิปในการตัดอ้อยของน้องอลิสาแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผมสิพาน้องอลิสาครับ มาศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิธีการดำเนินชีวิตของพี่น้องทางอำเภอกุดจับครับจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านดอนพิลาซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่พ่อแม่ของผมนะครับเฮ็ดมาตั้งแต่กกแต่เข้านะครับ พี่น้องครับผมต้องเรียนให้พี่น้องทราบก่อนว่า ทุกครั้งที่ผมนำพาน้องๆหรือว่าทุกคนน่ะ มาบ้านผมทำไมผมถึงมาถ่ายไร่ถ่ายนาซึ่งผมเรียนให้พี่น้องทราบตลอดแหล้วครับว่ามันบ่แม่นเป็นการอวดโอ้ทางแบบเอ้ยมีไร่มีนาจากไรจากหยัง ผมเชื่อว่าผู้ที่เพิ่นมีหลายกว่านี้มีเยอะกว่านี้น่ะมีแน่นอนครับมีหลายกว่านี้แน่นอน แต่วัตถุประสงค์ของผมนั่นก็คือ อยากให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนน่ะรู้จักว่าอาชีพที่พ่อแม่เฮ็ดอาชีพที่ผมเฮ็ดน่ะ ผมเฮ็ดหยังในปัจจุบัน นั่นก็คือแบบ ยกตัวอย่างเช่น ผมขอเท้าความไปเลย ตอนผมไปที่อุดมไซพี่น้องครับ พี่น้องจำได้บ่ที่ผมไปถ่ายคลิปกับน้องดาวอยู่ที่อ่าแขวงอุดมไซเป็นอีหยังที่ผมตื่นเต้นมากนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปสัมผัสเบื้องบรรยากาศแบบนั้น ผมตื่นเต้นนั่นก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่ผมบ่ฮู้บ่เห็นบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเห็นตั้งแต่แบบ เขาเจ้าไปแบกข้าวอยู่เทิงภูน่ะย่างไปกลับสิบสี่กิโลอ่ะ ซึ่งแบกข้าวลงภูขึ้นภูลงภูขึ้นภูน่ะ มันเป็นหยังที่ผมน่าตื่นเต้นมาก ซึ่งผมทึ่งในวิถีชีวิตของเพิ่นทึ่งมากๆเลย แต่คลิปนี้ครับผมจึงสิพาน้องอลิสาครับมาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตของพ่อของแม่เนาะอลิสาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีทุกคน
บ่าวเอเว้าซะยาวเลย
อลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เด้
สวัสดีค่ะ
อ
สวัสดีค่ะ
มามื้อนี้เนาะได้มีโอกาสจะมาสวนหมากเล่นเนาะหรือว่าอ่าคนไทยเอิ้นหยัง
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศเนาะโอ๊ยลืม คนลาวเอิ้นหมากเล่น
ครับ
อันนี้หมากเล่นน้อยหมากเล่นใหญ่นี่
ก่อนที่เราสิไปตรงนั้นเดี๋ยวบ่าวเอกขอเท้าความก่อนว่า ตอนที่ตัดอ้อยเมื่อวานเป็นจั่งใดย้อนย้อนกลับไปเลยคลิปเมื่อวานแล้วก็กระแสตอบรับที่พี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์น่ะอลิสารู้สึกยังไงบ้าง
โอ๊ยก็รู้สึกดีใจเนาะที่มีคนมาชื่นชมมาญ้องบางคนเนาะก็มาเม้นว่าอุ๊ยอลิสาโตเป็นสาวแล้วไม่ได้เห็นนานไม่ได้ดูนาน
ครับ
เพราะว่าส่วนหลายเนาะครั้งใดที่กลับมาไทยน่ะจะมี เอฟ ซี กลับเข้ามาบักหลายหลายมาเบิ่งหลายแบบรู้สึกว่าคนที่แบบห่างหายจากช่องหรือว่าห่างหายจากการเบิ่งอะช่องอลิสาน่ะจะกลับเข้ามาเบิ่งเนาะเพราะว่าอลิสากลับมาไทยแล้วเขาเจ้าจะมามักมาเบิ่งคลิปที่อยู่ไทยหรือว่าคลิปที่ออกลักษณะประมาณนี้น่ะจะมีคนมาเบิ่งหลายเนาะอลิสาก็เลย ถือโอกาสนี้เนาะแบบได้มาอัดคลิปกับเบาเออยู่ที่อุดรแล้วก็อลิสาก็รู้สึกดีใจแฮงเนาะทุกคนที่
คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ละ คลิปแรกมื้อเป็นมื้อที่สี่ที่เราได้มานำเผยแพร่ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ มื้อแรกก็คือเป็นมื้อที่เราไปรับกัน มื้อที่สองก็คือ
ถ่ายแล้ว
อยู่บ้านแม่นบ่ครับ มื้อที่สามก็ตัดอ้อย มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่เดี๋ยวที่อลิสามาอยู่กับอ้าย
แม่น
อ่า หลังจากนี้บ่แม่นว่าอ้ายสิพาเลาะแต่ฮั้วแต่สวนเด้อลิสา อ้ายสิพาอลิสาไปเที่ยวเมืองอุดรแหน่ ไปเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตต่างๆ วัดวาอารามหม้องใดสำคัญเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพี่พาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า
ได้เพราะว่าเราก็แล้วแต่อันเจ้าของท้องถิ่นเนาะว่าสิพาไปไส
ครับ
ก็ดีใจหลายเนาะได้มาแล้วก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้มาลองเฮ็ดสิ่งใหม่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองก็ได้เห็นอิหยังหลายๆอย่างหลายขึ้นนะก็รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี มาญ้องมาหยังก็แฮ่งดีใจใจฟูเลยเนาะทุกคน
ใจฟูเลยแม่นบ่
แม่น
พี่ พี่น้องเพิ่นบอกว่าเออก็อย่างที่บอกครับ เพิ่นก็บ่บ่ได้แคร์ทุกคอมเมนต์ก็ก็บางคอมเมนต์ที่แบบเพิ่นเพิ่นเพิ่นคิดเช่นเห็นต่างนะครับก็ขอบคุณที่เพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจเราขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ แต่เพิ่นว่าเอ้ยอลิสาคือเฮ็ดทรงบ่เป็นตาคือแท้ต้องบอกให้ทราบเลยว่า มันเป็นครั้งแรกของน้องในการตัดอ้อยเนาะมันคือจั่งจั่งว่าล่ะเราบ่เคยเฮ็ดเราก็เกร็งๆกลัวๆแหน่จักหน่อยแม่นบ่สา
แม่นเนาะเอ้ามันบ่แม่นสิ่งที่เราเฮ็ดตลอดคือเขาเจ้าเดะมันอันนั้นมันเป็นสิ่งที่แบบเขาเจ้าเฮ็ดตลอดอยู่แล้วมันเป็นอาชีพของเขาเจ้า
อาเฮ็ดเฮ็ดบ่ถูก ครับ โอเค เดี๋ยวอ้ายสินำพาไปนะครับนำพาไปเรียนรู้กับพ่อกับแม่อ้ายไปเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิถาม
มา
ถามพ่อถามแม่ว่าเป็นยังไงบ้างในการทำเนี่ยรายได้เป็นยังไงยังไงสา
อืมมาเดี๋ยวจะมาถามเบิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นสวนหมากเล่นและข้างๆก็เป็นสวนอ้อยเนาะ
ครับ
ต่อกันเลยประตูนี้เชิญค่ะโอ้
ถ่ายอยู่ข้างหลังนะ ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้
เฮ็ดโดนแล้วบัดนี้
อา
โอ้
สวัสดีครับทางทางห้องห้อง
เสร็จแล้วอยู่ไส
ห้องใส่ดิสบายดีดิ
มีคนน่ะ มีคนอยู่บ่อ้าวคือมิดแท้สบายดี
สบายดี <laughs> ใส่สมาธิหรือเปล่า
อยู่นี่วะมีคนอยู่นี่วะมีคนอยู่บ่
<laughs> มานี่ ไปหา โอเค มา เดี๋ยวอ้ายสิเป็นผู้อธิบายซะก่อนอลิสา
แม่นบ่
ตรงที่เพิ่นปลูกอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
อุ๊ย
ให้สังเกตเบิ่งสองร่องหลักเนี่ยสองร่องเนี่ยทางหน้าเนี่ยสาวนี่
อืม
สองร่องเนี่ยสองร่องเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวผู้ จากการเป็นนักเรียนเนี่ยตัวผู้พืชมันผสมพันธุ์กันยังไง ผสมพันธุ์ทางไหน
เกสร
เกสร เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย แล้วใครเป็นผู้ที่เอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียมาใส่กัน
คน
คนเหรอ
<laughs>
นักเรียนชั้นไหนเนี่ยรู้รู้ไหมว่าเป็นแมลง
อ๋อ
บนเฮียนเป็นบอแมลงเป็นตัวผสมพันธุ์ใช่ไหม คือยามแมลงตอมดอกตัวผู้แล้วก็เกสรตัวผู้ก็ฝุ่นของตัวผู้แล้วก็ไปผสมของตัวเมียแม่นบ่
อันเคยเห็นแต่แบบเป็นแบบดอกไม้อย่างซี้นะแต่ว่า
เออนั่นแหละก็เหมือนกัน
อันแต่ว่าหมากหมากไม้หมากไม้หั้นบ่รู้
เหมือนกันทุกอย่างแมลงทุกอย่าง
อืม
แต่อันนี้ครับ เพิ่นจะบ่ให้แมลงเป็นตัวผสมพันธุ์ เพิ่นจะให้คนเป็นผู้นำอ่าเกสรทั้งสองอย่างน่ะ มารวมตัวกัน อ่า ปกติเป็นหยังคือเอามุ้งค้อมไว้กันแมลง
บ่ให้มีแมลง
อ่า
เออ
มันจะมีวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะ
อ้าวแต่มันก็รอดเข้าได้ตั่ว
ลอดเขาได้อยู่แต่แต่แต่เราจะรู้ว่าอันไหนคนทำอันไหนแมลงทำมันจะมีวิธีสังเกตต่างๆไปะอันนี้เป็นตัวผู้ครับนี่อลิสาตัวผู้สองร่อง อันนั้นตัวเมีย
นี่
แมน
อันนี้
ตัวผู้สองร่องนี่สองสองคนเนี่ยข่มขืนผู้เอ่อตัวเมียนี่สิบคน ก็คือสองร่องเนี่ย
มีบ่แบบ
ทำหน้าที่ดูแลผู้หญิงทั้งหมดอ่ะสิบสิบคนเข้าใจปะคือเอา
อ๋อทางหลังไปเบิดเลยผู้หญิงไปเลย
เออ คือผู้ชายสองคนเนี่ย เป็นผู้ให้ลูกผู้หญิงทั้งสิบคน <laughs> อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆเข้าใจไหม
เออเออ เข้าใจแล้ว
โอเค นี่ผู้หญิงผู้ชายมีสองคนน่ะ
แสดงว่าอยู่นี่บ่มีลูกเลยแม่นบ่นี่
มีมีลูกอยู่ ตัวผู้ก็มีลูกแต่
มีน้อย
มีมันไม่ใช่ อ่า โอเคปะไปหาพ่อกัน ไปล่องใด
หาแม่ติ
หาแม่ ไปล่องนี่หาลิซ่ามา
อืมมา
ให้เดินมา
ป๊าทุกคนมักเล่นมานี่นี่
ไม่ต้องเป็นเขาต้อง
มาเบิ่งนี่ ป๊าอันนี้มันใกล้จะสุกแล้วบ่จักมื้อถึงจะแบบแดงแบบ
เดี๋ยวไปถามข้อมูลกันเฮา
บ่าวเอกก็บ่ค่อยได้มาแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยสะออน
อลิสาคิดว่าเขาเจ้าสิขายหมากคือขายหยัง
ก็ขายหมากอุ๊ยเหยียบหมาเด้อ
ไม่ ไม่ใช่ขายหมากนะ อันนี้คือขายเมล็ด
เมล็ดบ่อนใด
เดี๋ยวจะไปถามความรู้กันไปย่านมื่นบ่
ย้านอยู่ไม่ให้เราจับกล้องเราบ่
ย่านบ่เอในมื่นบ่
แม่นบ่ได้ย้านตัวเองมื่นย้านบ่าวเอมื่น
เพราะว่าเจ้าของมีเกิบเป็นบ่
แม่น
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ศูนย์จุดห้าก่อน
ไปพี่น้องครับ ลุย
<laughs> อุ๊ยขี้ตมเลยนี่น้ำจากการที่เขาจะหดนี่หว่าหดสวนนี่หว่า
แมนเอาเอาไว้ถาบำรุงมันก็สิดูดน้ำเพราะว่ารากมันน่ะอยู่พื้นน่ะ ที่เราเหยียบน่ะ
อืมเอ้ยบ่เอได้อยู่บ่ล่ะบ่เอนะ
ได้ เราล้างเอาก็ได้เท้านะ
บ่เอล้มหั้นนะ
อารมณ์ดอก โอ้ยแต่พอแต่แม่ก็ยังย่างไก่เพราะเองยังสิล่ม
เกี่ยมเบิ่งจั่งใดมีสัตว์บ่เอล้มเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มา
เดี๋ยวแม่นไผเป็นผู้ดูแลสวนนี้
พ่อกับแม่บ่เอง
อืมเดี๋ยวสบายดีพ่อมื้อนี้อ่ำพ่อมาเฮ็ดหยังอยู่ที่สวนหมากเล่นน่ะ
อืม อ่าสบายดี อืม
อันนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ตอนตอนเกสรโรงเรียนนี่มีวิธีตอนมัน
เฮ็ดแล้วมันมันเป็นหยัง
เอาตัวนี้ทิ้งเอาตัว
ตัวนี้
ให้อลิสาสังเกตเบิ่ง
นี้ทิ้ง
อ๋อ
นี่จงไว้ตัวนี้ตัวนี้เอิ้นเกสรมันนี่
ถ้าบ่เอาออกเดะมันจะเป็นจั่งใด
บ่ออกก็ผสมพันธุ์กันเองนี่
มันผสมพันธุ์กันเอง
เออมันสิเป็นฝุ่นออกมาจากตัวนี้มันสิผสมพันธุ์กันเอง มันเป็นหมากมาเป็นโอพีเขาเอิ้น
อืม
มันสิบ่ผ่านมาตรฐาน
เวลาเฮ็ดได้แล้วเอาตัวนี้สิเอาตัวนี้มาผสมพันธุ์
อืม
อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นตัวพ่อเนี่ยนี่เขาสิเอาฝุ่นตัวพ่อจากนี้มานี่แต่ว่าเขาสิเคาะเอาว่ากระบวนการหลายอย่างเขาสิฮอดขั้นนั้นเขาสิแก้ตัวนี้คือกันนี่เคาะให้มันเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นแล้วเขาเอามาจี้ใส่ตัวนี้ ตัวตัวที่เขาเฮ็ดแล้วนี่
อืม
อืมผสมตัวนี้
แล้วก็มาวางไว้สิเลยบ่
อืมบ่แล้วเกลียกเกลียกก็ว่ามันเกลียกเด้ตอนนี้เขายังให้เป็นฝุ่นก่อนนี่มันเป็นฝุ่นอยู่ฝุ่น
อันนี้บ่เอาตามเอาตามกระบวนการมันคือคือให้ตอนก่อน
อืม อันนี้รวบรัดตัดตอนให้บ่ให้ฟัง
อ่าบ่
อืม
เอาตามกระบวนการเอ้า
อืม
ดอกจั่งใดที่พ่อต้องตอนนะมามาวิธีการสอน
เบิ่งแนวใด
การหาดอกอ่ะเบิ่งแนวใดที่ควรเฮาจิ้มน่ะ
อืม
อ่าเบิ่งจั่งใด
นี่ซุมนี้เฮ็ดผ่านมาแล้วเด้อซุมนี้
อันนี้คือเฮ็ดแล้ว
อืมผ่านมาแล้วนี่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 ดอกนี้ได้
ได้บ่ อ่ะไปสาไปสังเกตเบิ่ง
ตัวนี้ก็ต้องเอาทิ้งได้นี่ตัวนี้
ตัวที่มันจุ่มอยู่แม่นบ่
ให้เบิ่ง จุ่มอยู่ให้ให้สาสังเกตเบิ่ง
อืม อืม
นะ
อ๋อ
อืม
ให้มันจุ่มจั่งซี้
อืม
เบิ่งสังเกตเบิ่งในการทำงานปึ๊บอ่า
เอาเอาเลยนะว่าอยู่ไกลโพดว่าเฮ็ดบ่งั้นนี่นะ
นี่ให้เหลือตั้งแต่เกสรตัวเล็กๆเห็นปะ
อืม อืม นี่
เราขอลองเฮ็ดได้บ่
ได้ได้อยู่
เอามาหาเบิ่ง
นี่นี่เห็นบ่
ตัวนี้มันน้อยอยู่
มันน้อยอยู่อีกมือนึง
เอาบ่
อีกมือนึงมาพี่
เดี๋ยวยังไปหายังไปหา
มา
อึ๊บ
ดอก
อลิสาลองค้นคว้าหาเองดิ
อืมเอา
เอาโทรศัพท์มาถ่ายนี่โทรศัพท์มันเบิด
อะ
มีน้อยโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์มาหาพ่อเอ๊ะ
โทรศัพท์เรามันมันร้อน
ฮ้อน
มันจะแบตหมดแล้วนะของเขาแบตหมด
บ่แม่นแบตเบิดมันร้อน
มันฮ้อนอ่ะ
มามา
ยกตัวอย่างเช่น
ไสน้อ
คุณก็หาเบิ่งให้มันเป็นตัวๆเอบอกน้อง
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้อันนี้
อันนี้ผ่านแล้วนี่เออผ่านแล้ว
อันนี้ผ่านแล้วจับแห้งมาได้หล่น
เออก็สร้างมันเถอะ
หายแล้ว โอเคอันนี้นี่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 
เที่ยวมัน
อ๋อนี่บ่
นี่พอได้นี่
ได้พอได้
อ่าอลิสาเบิ่งวิธีจับอลิสาเอาเอามือเบิ่งเบิ่งอาจารย์เบิ่งจะจะจับแต่ตัวมันน่ะจับไม่ได้กลัวมันขาด
เอาฉันจับไปเลย อืม
เอามืออลิสาอีกมือนึงน่ะเกาะเกาะตัวใหญ่ไว้นะจับตัวใหญ่ไว้นำเนี่ย
อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยมันถึงจะได้อ่าลองเบิ่ง
มามาดอกนี้ก่อนมามาเบิ่งก่อนไหมนี่มาไปมาดอกนี้
ไป ให้พ่อเฮ็ดให้เบิ่งสังเกตปล่อยเลย
สังเกตเบิ่ง
สังเกตดีๆวิธีจับคีมอ่ะ
อืม
บีบเข้าไปก่อน
อืมไปก่อนแลกเข้าไป
เนี่ยเข้าไปปุ๊บ
นี่เข้าไป
ปุ๊บงะออกมันจะออกมันจะเหลือเลย
อืม
อืมเรียกตัวนี้ไว้ตัดถ้าตัวนี้ออกกับบ่มีความหมายเด้เนี่ยต่อไปมันสินำเกสรตัวนี้ออกมาผสมพันธุ์นี่นี่ได้ประมาณห้าหกมื้อจะเป็นลูกจังซี่
อืม อืม
ผ่านไปได้ห้าหกหกมื้อเนี่ยเอ่อตัวนี้มันใหญ่แล้วได้เป็น
มันโดนแล้ว
โอ้
ได้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้เอิ้นมีพันธุ์บ่แบบมักเล่นนี่เขาเจ้ามีแบบมีพันธุ์บ่วะ
เอาพ่ออีบอกว่าจังไดเมื่อกี้
มา
เกาะสิ
เออเกาะไว้จับอ่า
ขาดกระทั่งนั่นแหละบ่บ่บ่หยังเขาลองซื่ออันนี้สิทิ้งซื่อแล้วคันมันขาดก็บ่เป็นหยังนั่นนั่นใกล้แล้วเด้คือแล้ว
ลองซื้อ
ใกล้หยัง
ใกล้เป็น
เออใกล้สิ
โอ๊ย
นั่น
ยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำใกล้ไปแล้ว
เอา
เออบ่
เอาปกติถ้าถ้าเอาลองเบิ่ง
เออถ้ามันวิธีการมันก็สิคล่องเลย
มันมีแววแล้ว
เออมีแววแล้วนะ
เออมันมันมันมีแววเด้อ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เขาถือว่าเข้าใจง่ายเออเห็นไหม
เออที่ว่าเข้าใจง่ายนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาปกติมันเข้าใจยาก
ระวังระวังมืออย่าสั่นอย่าให้มันไปต้องตัวนั้นเด็ดขาด
ไม่
บ่ถูก
ต้องได้ตัวใหญ่มันขาดขาดก็ไปยังดอกนี่เอาดอกไม้ใส่เบิ่ง มันต้องมีผิดพลาดไปเรื่อยนะก็สิเปลี่ยนได้
ยัง
นั่นเจ้าของขาดแล้วสา
ขาด
ยัง
ขาดกันที่ทีม
สาน่ะสาพยายามแบบอย่าปล่อยไปให้มันถือกอะ ดึงออกมาทั้งที่อย่าอย่าปล่อยคลิปให้มันไปต่อ
เออเอออย่าปล่อยคลิปเขากลางพยายามคลิปเขาข้าง
อย่าอย่าปล่อย เข้าออกแล้วน่ะอย่าปล่อยไปหามัน
อืม
ดึงออกมาพี่
อันนี้ขาดแล้วสิบ่
บ่ขาดแต่ว่ากลัวไงมันไปต้องแล้วมันสิขาด
นี่
โอเค
ต้องคันต้อง
ได้ละได้ละ
บ่ดีมันซ้ำ
โอเค
อืม
เอาเบิ่งดอกดีๆมันหันน้อยพวกมันจุ่มน้อยพวกให้น้องเฮ็ดดอกเอาจุ่มนี่ให้น้องเฮ็ดนะ
เอาหาเบิ่ง เอา เอาอยู่ใส่อันนั้นน่ะ โทรศัพท์มันน่ะอ่ะนี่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 
เออนั่นน่ะพอดี
นี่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 สวยเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ยบ่แม่นเฮ็ดแล้วบ่
นั่นแหละ
เงินได้อยู่ เข้ามาใกล้ๆตัวคนน่ะเออเข้ามาใกล้ๆ
อืม
โอเค มา
รักษาดีให้ได้นะ กินออกดอกกาบเขียวแล้วแดกเข้าไป
อ่ะดีๆนะ
ชิมบ่คมปานใดเลยบ่ล่ะ
อืมปล่อยเนี้ย จำให้ถนัด โอเค เอาพ่อแว่งมาน้ำมันนะโอ๊ยไปแล้วบ่
เออ บ่แม่นแบตบ่ได้เบิด
มาของไอ
นี่เนาะอึ๊บนี่ออกแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
กับกะได้อยู่
ก็ยากอะ มาเดี๋ยวบอยสิพาเฮ็ดพยายามแบบมันต้องหาจั่งซี้ไปจนเบิดเด้สา
อืม มันก็บ่ได้ยากแต่ว่ามันต้องหาให้มัน
นะ
เดี๋ยว
เห็นทุก
อ่า
เวลามาไฟเราโอ้กับบ่ย่างคอยโค้งไปเอา
ดอกเนาะ
เนี่ย
ทั้งหมดทุกคนมี
อันนี้คือสาธิตมาจะทำให้ดู บ่ได้ทำให้ดูบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้ตะกี้เฮ็ดแล้วแม่อยู่เบิ่ง ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม
อืม
เนี่ย ปึ๊บ เคยเฮ็ดไงเนี่ยเรียบร้อย
อืม
อ่ามาเอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งสิให้ลิสาเอากล้องลิสามานำ มา มาเดี๋ยวบ่อีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอลิสาหาเบิ่ง หาเบิ่ง มีบ่จุ่มๆ
นี่ได้บ่
ใส่ยังบ่ได้
มันยังจุ่มหลายอยู่เนาะ
ยังจุ่มหลายอยู่ให้มันมีแง้มแดงๆอีก
แงะนั้นนิดนึงเนาะ
แม่น
ให้มันต้องเป็นสาวน้อยล่ะ ตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วมันต้องเป็นสาวน้อยเออให้มันเป็นสาว
<laughs> เป็นสาวน้อย เอ อ
โคได้อย่างนี้
หาเบิ่ง อันนี้ก็คืออันนี้คือเรียบร้อยแล้วนี่
แล้วแล้วพอแล้วเราเขาหายากพูดว่าเป็นร่องพุ่น
ต้องไปลองใหม่แม่น
ไปลองไหน
เออร่องของไว้เขาลงไว้ผู้ย่างพุ่น
บ่ นี่ๆได้บ่
ไป
มันอยู่ไกลแขนเขามันบ่ถนัด
มันมันบ่ขนาดไปเฮาไปลองใหม่ไป
เขาต้องไปข้างพุ่น
ต้องอืม
เขาต้องไปข้างพุ่น
ต้องไปพุ่นแม่นบ่
ไป
เดี๋ยวอลิสาจะมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะแล้วก็เฮ็ดไปนำจะถามพ่อไปนำเรื่องเกี่ยวกับหมากเล่นที่เฮ็ดอยู่สวนพ่ออั่นสวนหมากเล่นนี่ว่าอันขายนี่ขายเป็นหน่วยบ่หน่วยเท่าใด
อืม อืม อืมเขาขายเป็นเอาเม็ดมันไปขาย
เม็ดนี้เอาเม็ดจั่งใดแบบเม็ดในเม็ด
เออ เออเอาในมันไปขายในมันเขาซื้อรับซื้อกิโลกรัมละประมาณเจ็ดพันห้าถึงแปดพันละ
แปด
โอ้
กิโลกรัมนึงอืม
พันบาท ต้องต้องเว้าให้น้องฟังก่อนพ่อถ้าความว่าแบบว่าเอ่อมันบ่แม่นว่าหอนได้หอนปลูกเดะมันต้องมีทำการการทำสัญญากับบริษัท
เออ โอ้ยบ่แล้ว อืม
มันจะมีบริษัทมารองรับบ่แม่นว่า
อืมบ่ได้เฮาเฮ็ดขายเองนี่
คนสาพันธุ์มันเฮาคือธรรมดาคือจั่งเอื้อยอยากเฮ็ดจั่งซี้
แต่เฮ็ดบ่ได้
โอ้บ่าวเอกขอในไปปลูกพอได้เฮ็ดขายในคือเจ้าแหน่อันนี้คือยกตัวอย่างเอาความรู้ให้ฟังเนาะ
บ่เคยมีเลยอยู่ลาว
บ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้
อยู่ลาวบ่เคยมีแบบนี้เลย
เราต้องมีสมาชิกเขาก่อนพู้นแหล้ว
คือถ้าเป็นสวนปลูกก็คือปลูกแล้วเก็บเอาหมากไปขายอย่างเดียว
อ่า
ป้อนตลาดอย่างเดียว
แล้ว
อันก็แม่นมีคือกัน
เออ ๆ นั่นแหละ จั่งซี้คือ
เออ
คือคนลาวบ่เคยเลย
เออ
แล้วที่ผ่านมาน่ะปีที่สำเร็จสูงสุดที่ที่พ่อเคยสำเร็จนี่ได้ได้ประมาณจักกิโล
ปีนั้นพอได้สี่สิบสี่กิโลปีนั้น
สี่สิบสี่กิโล
สี่สิบสี่กิโล
แล้วก็มาคูณ
เออ
คูณแปดพัน
มาคูณแปดพัน
แปดสี่สามสิบสองสามแสนสอง
โอ้มี
เออใส่เฮ็ดอยู่ประมาณ
แล้วก็
สอง สองร้อยห้าสิบล้าน สเฉลี่ยเงินเงินลาว
สามแสนสองสามแสนหกหกหมื่นสองพัน
อ่า
แล้วก็หักหนี้เท่าไหร่พ่อ
ค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยตัวค่านี่เขาดีประมาณสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
อืมค่า
อืม
เขาให้เงิน
ที่เขาลง
ของเขาให้
เบิกมาหกหมื่น
เออที่เขาลงทุนให้เขา
โอ้ประมาณเกือบหกหมื่น
อ๋อ
เออ
หักหกหมื่นออกก็สิเหลืออยู่สามสามแสน
เขาให้เป็นคนดูแล
แม่น ๆ
ใช้เวลาสี่ปี
ต้นทุนของเพิ่นจะลงทุนเรา ให้เรา
เออเขาจะลงทุนเขาเบิดทุกๆ
เขาลงทุนให้
อืม
อย่างถ้าเขาใส่แต่แฮง
แก่นนี้เอาแก่นในนี่นี่วะในหมากนี่วะ
อย่างนั้นนี่
เออนี่ในนี่
ถ้าปีมานะเอ้ยทำใช้เวลาแค่สี่เดือนน่ะเงินสามแสนบาทอ่ะ
อ๋อ
อืม
สี่สิบสี่ สามแสน สามเดือนว่ะ
แม่น
สามสี่เดือนเนาะ
สามสี่เดือน
เดือนเดือนหน้าก็ได้เก็บหมากแล้วซุ้มใต้เนี่ยซุ้มใต้
ได้ดีนี่ก็โอเคได้นี่
มันก็มันก็บ่แม่นว่าสิได้กันทุกคนนะครับเอ้ย
เริ่ม เออบ่มาสิได้กันทุกคน
แม่น ๆ
คือจั่งพ่อก็บ่แม่นว่าสิได้คุปี
เออบาง
บาง
ให้เป็น
ปีก็
ปีที่มันล้มเหลวมันก็ล้มเหลวอ่ะวิตแต่หนี้เขาซื่อก็มีจั่งซี้นะ
คน
มันขึ้นกับสภาพดินอากาศพร้อมเนาะ
แม่นสภาพดินอากาศสภาพดิน
เอออากาศ อืม
การบำรุงเราพร้อม
แม่น ๆ เว้าเรื่องความเอาใจใส่
อืม
คือใจ
แม่นครับ
ใจ ใจสู้อีหลี ใจมักอีหลีเลย
อืมสิมาอีหลีค่อยได้เด้เนี่ยคันเขาสิมาเฮ็ด
ดีดีชื่นชมยกย่องพ่อคือคนที่ต้นแบบและก็ตัวอย่างที่ดีแบบ
เออถอดถอย เออ
เอาอลิสาเอาอีก
ไปเบิ่งนี่คือบ่ธรรมดาเดะ
ก็ต้องใจใส่มันเติบพุ่นล่ะเขาจึง
นี่ต้องเอาใจ
อืม
ประสบความสำเร็จ
ใส่นะ
แม่น ใจล้วนๆ
แม่นแม่น
คืองานนี่คือใจ
เออใจล้วนๆเออ
ใจล้วน ๆ
เป็นจั่งใดอลิสาถือว่าเป็นละเอียดอ่อนบ่อันนี้อันนี้ได้เฮ็ดประมาณประมาณจักดอกถึงสิบไปย่างไปอีกเนี่ยสมมุติว่าเสร็จ
ห้า ห้าหกนี่แหละ
นี่นะมันก็ดอกนี่ล่ะมันนี่นี่นี่แม่ดอก
นี่ปุ๊บ นี่มันจะเป็นไปจั่งซั้น
นี่ทุกคนพลาดได้ก็สร้างไว้แล้วพลาดก็ถิ่มบ่ต้องนั่น
เอาสมมุติว่าอลิสาเป็นแล้วอธิบายพี่น้องฟังนี่สมมุติว่าอ้ายเป็นคนมาเรียนรู้เราจะมีวิธีการสอนคนยังไงเอาเอาไหม
เอามือไปขึ้นจับอีก
ปึ๊บ
มือเฮานี่แม่มือมือมือเฮาจับดอกนี่
สะ
ก็คือเราจะต้องหาดอกที่มันแบบเริ่มแบบแตกออกหน่อยนึงแล้วเนาะ
อืมยัง
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นดอกจุ่มอยู่สิคือยังบ่ได้ต้องเป็นแบบมีแบบแตกออกมาแบบบานๆ
เห็นเหลืองๆจักหน่อย
เออแม่นนั่นละนั่นละ
จั่งซี้นี่แบบนี้
อืมโอเค
อืมแตกออกมาซั่นละ
เข้าใจง่ายเถอะวะเนาะ
เออ แล้วเราก็
ใจง่าย
เอาอันนี้อ่ะอันคีบเนี่ย แทงลงไปแต่ว่าบ่ต้องแทงอันแทงเนาะเพราะมันสิถึกอันทางกลางก็
เอ
เปิดออกแบบนี้เนาะ
อ อืม
ต้องสายตาดีติ
แล้วก็คีบเอาอันเขาเอิ้นหยังกาบบ่พอ
สายตาดี เออกาบ
กาบสีนี้
กาบสีเหลือง
สี
อืม
แล้วก็มือไม้บ่ต้องสั่นเนาะ
เหลือง ออก
อืม
โอ้เฮ็ดเป็นเนี่ย
บ่เป็นหยังออกเบิดก็บ่เป็น
นี่เอา
บ่เป็นหยัง
หยังแต่ว่ามื้อหน้าเราต้องจำให้ได้
อืม
แม่นว่าได้
เออประมาณนี้
ตอนนี้ออกเบิดก็บ่เป็นหยังต่อให้เหลือเกสรตัวนี้คือเก่า
อืม
อีกสามมื้อผ่านมาเราต้องจำให้ได้ว่าเรายังบ่ได้ผสมพันธุ์
อืม
เอาเอาอีกดอกหนึงหั่นน่ะ
แล้วสามมื้อเราสิเอาฝุ่นมาผสมพันธุ์เนี่ยโดยที่ผสมพันธุ์แล้วเราสิจิกหูออกบ่เนี่ย
จิกหู
จิก
จิก
อืมจิกจิก
เด้จิก
มันมันสิหมายไว้อะ
จิกสองอัน เราสิหมายไว้นี่นี่คือสิเนาะ
ปกติมันมีแสกเต็มเราก็จิกบ่ให้มันเต็มอะให้มันแบ่ง
นี่ถ้าสมมุติว่า นี่ สามมื้อผ่านมาแล้วนี่เนี่ยหลังจากที่เนี่ยสามมื้อผ่านมาแล้วเราสิเอาฝุ่นมานั่นเราต้องดึงหูออกนี่
ดึงหูออก
เพียวเพีย
เพื่อว่าเราหมายไว้
นี่เขาหมายไว้ว่าเขาได้ผสมพันธุ์แล้วนี่พอสารติดนี่บ่ได้คือถิ่มนี่เขาดึงแล้ว
ได้หมายทุกอันเลยเนาะ
อ่าทุกอัน
เอาเอาดอกนี้ดิ
ต้องเป็นอันที่แบบน้อยๆละเอียดอ่อนอะ
อืม
อีพ่อต้องสละสิทธิ์เสียเสียหลายลูกเลยมื้อนี้อลิสา
บ่เป็นหยัง
อืม
มา
คือถิ่มหลายพวกนี้มันมันเกิดมันเกิดได้ทุกมื้อ
มันเกิดมันเกิดได้ตามอยู่แล้ว
เอ่อ
เกิดได้ทุกมื้อ
เออมันเกิดทุกมื้อ
มันออกดอกออกใหม่ตลอดเลยเนาะ
เออ
มันโตโตเก่าโตใหม่มันจะซ้อนซ้อนกัน
ได้แล้วน่ะสาว่ามันจิ้มแล้วบ่
นี่เลยทุกคนเกสรทางกลางมันเห็นบ่นี่
ครับ
ตัวนี้
ถ้ามันขายเป็นกิโลตามร้านเขาสิขายละประมาณโลจักบาทเนี่ยคันขายลูกมันน่ะ
เขามีเกสรเหลือบ่
เหลือ
เบิดตอนนี้ยังบ่หมื่นวะ
โอเค ได้
นี่ออก
คิดว่า
อ๋อ
เบิดแต่ว่ามีเกสร
แม่นบ่ล่ะเออเราก็ขายบ่ได้
แม่น
สิ่งที่สำคัญคือคือเกสร
เงินถึงหมื่นเด้เนี่ย
ๆอืม
กิโลประมาณยี่สิบบาทเท่านั้น
นะหมอ
พพวกนั้นหลายเลยน่ะ
สูงสุด
มันบอก
บ่ได้ฮอดปานนั้นห้าบาทหกบาทนี่กิโลนึงมันหลาย
แม่น แม่นบ่หั่น
แม่น
อืม
นี่
ๆอยู่อยู่บ้านเราก็สิบห้า
อลิสา
โดย
เป็นจั่งใดหลังจากที่ได้มาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องทางบ้านบ่าวเอ
ก็ได้เรียนรู้เนาะได้รู้ว่ามันต้องได้ผสมพันธุ์ต้องได้มาเฮ็ดเทื่อละดอกเทื่อละดอกแบบนี้ก็รู้สึกว่า อ่า การที่จะได้หมากเล่นหน่วยหนึ่งนี่นะมันจะต้องใช้ความอดทนจะต้องใช้เวลาเวลาเนาะต้องแบบเราต้องเอาใจใส่มันอีหลีเราถึงจะได้สวนออกมาเป็นแบบนี้เนาะก็คือเราก็เห็นได้ถึงความใส่ใจของชาวบ้านชาวอ่าสวนของเพิ่นเนาะว่า แต่ละคนที่เฮ็ดอาชีพแต่ละอันเนาะก็มีแบบอาชีพแตกต่างกันแล้วแต่ละคนก็แบบถนัดบ่คือกันเนาะ แต่ว่าสำหรับไผที่อ่าหาเงินเนาะทุกอย่างก็ต้องได้เป็นอยู่แล้ว ถึงเราบ่เป็นคืออลิสานี่บ่เป็นสมมุติอลิสาอยากได้เงินอลิสาต้องเฮ็ดอาชีพนี้อลิสาก็ต้องเรียนรู้มันจนเฮ็ดให้มันเป็น จนสามารถเฮ็ดให้ต้นนี้นะอ่าขายได้เงินแล้วก็ออกมาเป็นผลกำไรนั่นแหละเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับไผที่กำลังอ่าหาเวียกเฮ็ดงานทำหรือว่าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะที่กำลังเฮ็ดอยู่บ่ต้องอ่า ไปซีเรียสเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอาชีพของเจ้าเอง เจ้าก็สามารถหาเงินด้วยตัวเองด้วยความบริสุทธิ์บ่ว่าจะเป็นการตัดอ้อยหรือว่าปลูกอ้อยนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งเนาะก็อลิสาก็ อ่าบ่ได้ดูถูกนะทุกคนอันนี้ก็ เฮามาให้กำลังใจแล้วก็มาเรียนรู้นี่ก็คือการแบบมาลงตัวจริงเนาะคล้ายๆว่าเฮาสมมุติเฮาไปเรียนเป็นทฤษฎีแล้วเฮามาเรียนลงตัวจริง อันนี้ก็จะเป็นการเรียนอีกแบบหนึ่งที่เราจะบ่ได้เรียนอยู่โรงเรียนแต่เราก็สามารถมาเรียนได้อยู่ที่ แบบสถานที่แห่งนี้ก็ได้เนาะคือถือว่าเป็นการเรียนหนังสือคือกัน โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือม่วนหลายได้ความรู้หลายแฮงเนาะสำหรับนี้คลิปนี้ก็ขอบใจบ่าวเอหลายๆเนาะที่ให้พามาลิ้นพาได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาอ่าพามาได้ความรู้พร้อมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คืออลิสาก็สิขอลาไปก่อนเนาะใครที่มาคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า
เบ้ย